วายอีกหนึ่งโอ้โหดอกนี้ดอกนี้สัญลักษณ์วายลงรัวๆนะพี่พี่นะไม่เคยพักเอออีกสามตัวสวยๆจะแม่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตกันแล้วแหละเราดอกนี้อะเงินรางวัลก้อนโตเฉยเลยนะพี่พี่นะ ถือว่าสุดยอดมากสุดยอดจริงๆนะเงินรางวัล mega กันแล้วจ้ะพี่จ๋าน้องจ๋าบวกมาที่เท่าไหร่เอ่ยมาดูกันสิอ่ะเงินรางวัล super mega นะคะไม้แรกของเราถือว่าสุดยอดเลยกำไรเน้นๆครึ่งต่อครึ่งนะพี่พี่นะ อืม บวกมา สี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์โอ้โห
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัตพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V.1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ มาพบกับน้องมิวมิวของเรานั่นเองนะพี่ๆนะ วันนี้จะพาพี่ๆทุกคนมาล่าท้าผีกันดีกว่านะจ๊ะสำหรับ Wild Bandito ของเรานั่นเองนะพี่ๆนะไปะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้จัดทุนมาที่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ มาดูกันซิว่าวันนี้จะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนนะล่าท้าผีของจริงแม่จ๋าขออนุญาตใส่ bet สามบาท auto แล้วก็เทอร์โบล้างเกลือกันก่อนเลยเด้อแม่เด้อ โอ้โห ให้ตายเหอะพี่จ๋าล้างเกลือกันแบบฉ่ำๆนะ ฉ่ำๆแบบไม่แตกเลยมาขออนุญาตใส่ bet ห้าบาทสามสิบรอบ auto แล้วก็เทอร์โบกันต่อเลยนะคะพี่จ๋า อ่ะเริ่มมาแล้วเคด้วยสัญลักษณ์ Y มาสองตัวสวยๆดอกนี้เออไหลต่อ Y มาอีกอ่ะ Y อีกหนึ่งตัวค่ะ Y อีกหนึ่งโอ้โหดอกนี้ดอกนี้สัญลักษณ์ Y ลงรัวๆนะพี่พี่นำไม่เคยพัก เอออีกสามตัวสวยๆจะแม่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตกันแล้วแหละ เราดอกนี้อะเงินรางวัลก้อนโตเฉยเลยนะพี่พี่นะ ถือว่าสุดยอดมากสุดยอดจริงๆนะอ่ะเงินรางวัล mega กันแล้วจ้าพี่จ๋าน้องจ๋า บวกมาที่เท่าไหร่เอ่ยมาดูกันซิ อ่ะเงินรางวัล super mega นะคะไม้แรกของเราถือว่าสุดยอดเลยกำไรเน้นๆครึ่งต่อครึ่งนะพี่พี่นะ อืม บวกมา สี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะพี่พี่นะมาไปกันต่อค่ะ bet ห้าบาทกับอีกยี่สิบห้าหมุนที่เหลือนะคะมา อ่ะเงียบเหรอ อยู่ดีๆก็เงียบเฉยเลยนะพี่พี่นะงงเลยเกาหัวหนึ่งแมตช์นะพี่นะ คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเพลิดเพลินของ เอฟ ซี น้องมิวมิวเท่านั้นนะคะ คนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะแม่นะ สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูรับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะมาใส่ bet สิบบาทกันต่อเลยนะคะ สามสิบรอบจ้าสำหรับ bet สิบบาทนะคะพี่จ๋าไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะมาสัญลักษณ์ Y ไม่ลงเลยนะ หลังจากที่ลงไปแล้วนะพี่พี่จ๋า เออเอออ่ะ free game มาหนึ่งตัวนะ free game มาล่อแล้วหนึ่งตัว Y มาสามตัวสวยๆดอกนี้สี่สิบบาทโอ้โหของเล่น baby โอ้โห ดอกเมื่อกี้แปดสิบบาทไหลกันรัวๆนะคะ สัญลักษณ์ Y มาฉ่ำๆนะพี่ๆนะเงินรางวัลก้อนโตออกมาสองร้อยหกสิบบาทไม่มีสตังค์เหมือนเดิมนะพี่ๆนะสวยงามค่ะ มา bet สิบบาทกับอีกยี่สิบกว่ารอบนะคะอาชามะนาวชามะใจนะพี่ๆนะ เออสัญลักษณ์ Y สวยๆน้องคิม Y มาอีกสองตัวจ้าดอกนี้บวกเจ็ดสิบห้าบาทนะพี่พี่นะ คันจมูกนะ บวกอีกเจ็ดสิบห้าบาทสัญลักษณ์ Y มาอุ้ย Y สามตัวเจ็ดสิบสองบาทสวยๆจ้ะสำหรับวันนี้มาล่าท้าผีรู้สึกว่าจะอ่ะกำไรมาสองเท่าแล้วแค่นั้นแหละจบๆใช่ปะ ขิงหนึ่งแมตช์นะพี่พี่อยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะจัดให้นะพี่พี่นะอ้าวบวกมาเก้าสิบแปดบาทดอกนี้โอ้โหหลักพันแล้วว่ะ ฮะพันแล้วก็ตกลงมา Y มาสองตัวสวยๆหนึ่งสามห้ากันไหลต่ออ้าว Y อีกหนึ่งอ้าว Y สองตัวสวยๆดอกนี้สามสิบหกบาทพี่สาอ้าวไหลกันรัวๆไหลกันยับๆนะพี่พี่นะโอ้โหหอมปากหอมคอจริงๆวันนี้บวกมาสองสี่แปดนะคะโอ้โห ไม่มีสตังค์นะคะสำหรับ bet สิบบาทเลยแปดรอบนะพี่พี่นะ วายมาสวยๆวายมาสามตัวไม่แตกตกใจหมด มาสัญลักษณ์วายมาอุ้ยสามหกสี่นะคะสามร้อยหกสิบสี่บาทเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะคะพี่ค่ะมาหลังจากจบสี่รอบนี้ขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกันนะพี่พี่จ๋า มันยาดมเห็นปะ อ่ะเงินรางวัลเมกากันแล้วจ้า เออเอาซิเอาเรื่องเอาเรื่องรอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้ เอาบวกมาหกแปดแปดจ้ะ หกร้อยแปดสิบแปดบาทนะพี่นะ อ้าวโอ้โหบวกมาพันเก้า วายมาสวยๆดอกนี้ โอ้โหโอ้โห มาหมดรอบแล้วขออนุญาตนะพี่พี่นะใส่เป็นยี่สิบบาทเลยแล้วกันนะคะสามสิบรอบนะคะ ไปลุย auto แล้วก็เทอร์โบกันเหมือนเดิมนะ ล่าท้าผีสุดมาว้าย free game มาสองตัวนะพี่พี่จ๋า free game ต้องสามตัวถึงจะเข้า scatter ฟรีนะจ๊ะ อ่าสวยงามค่ะวายมาสามตัวดอกนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะแม่จ๋าสามตัวร้อยนะ <laughs> วายมาสามตัวดอกเมื่อกี้สามตัวร้อยนะพี่พี่นะ โอ้โหวันนี้รู้สึกว่าหน้าผีจะ enjoy สุดๆอ้าวบวกมานะว้ายสัญลักษณ์วายมาพร้อมเคด้วยของเรานะพี่พี่นะอ้าดอกนี้หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทสวยงามค่ะเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะคะบวกมาสี่ร้อยสามสิบไม่ใช่ผู้ผิดค่ะสี่ร้อยสามบาทสนดอก อ่ะมาอีกยี่สิบกว่ารอบนะคะสำหรับ bet ยี่สิบบาทของเรานะพี่พี่นะโอ้โหวายมาสามร้อยพี่พี่จ๋าโอ้โหหน้าผีของเราเอาเรื่องจัดนะพี่พี่นะไป ไปลุยกันต่อค่ะวายมาอีกแล้วเคด้วยก็ไม่แพ้กันนะคะไหลยาวๆไหลเรื่อยๆนะพี่จ๋า เออวายมาวายมาอีกหนึ่งอ้าววายอีกหนึ่งโอ้ยไม่มานะพี่พี่นะ สวยงามค่ะสวยงามตามท้องเรื่องนะพี่ๆนะเออเอาอีกเอาอีกอุ้ยสัญลักษณ์วายสามตัวตรงนี้สองร้อยยี่สิบบาทค่ะอ่าเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะพี่ๆนะสวยงามค่ะสำหรับ bet ยี่สิบบาทของเรานะบวกมาห้าร้อยสิบเจ็ดบาทไม่มีสตางค์จ้ะสวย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 เลิศเชิดหรูนะพี่ๆนะ มา bet ยี่สิบบาทไปกันต่อเลยจะเป็นยังไงกันต่อนะหลังจากจบ bet ยี่สิบบาทขออนุญาตขยับ bet ขึ้นมาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะพี่ๆนะ ไปสามสิบสักสิบรอบนะคะก่อนอำลานะพี่ๆนะ อ่ามาอยู่นึกว่าจะไม่แตกแล้วเนื่องจากแตกไปเยอะนะพี่ๆนะถ้าแตกเยอะหลังๆก็จะเค็มจะเกลือนะพี่ๆท่านไหนมีเกมอะไรแนะนำน้องสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะคลิปต่อไปไปเล่นให้ดูให้ชมกันนะ scatter มาสองตัวไม่แตกนะพี่ๆจ๋า อามาอีกสักนิดนึงแล้วกันมาใส่ bet ไม่มีซื้อ free gem หรอไปสามสิบอีกสักสิบรอบแล้วกันจ้ะพี่จ๋า สิบรอบเท่านั้นอ้ามาแตกมาเก้าบาทเหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เมื่อใจนะพี่ๆนะ โอ้โหไม่แตกแล้วเริ่มเกลือแล้วน่าจะต้องพอก่อนนะพี่ๆนะเป็นไงกันบ้างคะสนุกสนานกันไหมวันนี้จัดทุนมาสามร้อยบาทนะพี่นะบวกมา สองพันสี่ร้อย ได้กำไร สองพัน กว่าบาทเลยเออวันนี้มันล่าท้าผีของแท้ของเรานะพี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆแล้วก็คลิปสนุกๆของเรานะคะอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะลองเล่นมันน้องก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย